ฉันรักที่จะยืนอยู่ตรงนี้ ตกหลุมรักกับเวทีท่ามกลางเสียงเชียร์และการปรบมือเหล่านั้นที่มีให้ฉันทุกอย่างคือความเร่าร้อน ต้องยากลำบากเพียงใดกว่าฉันจะได้ก้าวผ่านกำแพงนี้ไป จนถึงนาทีที่ฝันเมื่อผ้าม่านนั้นเปิดให้ฉันแสดง เป็นคนเต้นไม่เป็น คนเดียวที่ไม่ทัน ร้องไห้ตอนกลับบ้านซ้ำอยู่อย่างนั้นตั้งกี่ครั้งร้องเพลงไม่เอาไหนทำไม่ได้ดังใจ ในบางวันก็สูญเสียทุกความมั่นใจไปมากมายคนอื่นๆ เมื่อมองไปเมื่อไร ก็ดูจะเปล่งประกายกว่าฉัน ความฝันต้องเกิดหยาดเหงื่อจึงได้มา ใช้เวลาและค่อยเป็นค่อยไปดอกไม้จึงบานคำว่าพยายามไม่เคยทำร้ายสักคนที่ตั้งใจ ความฝันเท่ากับหยาดเหงื่อรินรดไป เพื่อให้เราเมล็ดพันธุ์นั้นเติบโตและสูงใหญ่ และคงต้องมีสักวันจะได้ดังใจสมปรารถนา ไฟบนเวทีและสปอตไลท์เป็นค่ำคืนที่มืดลงไป ให้โลกทั้งใบขึ้นมาซึ่งความสดใสเหมือนแสงอาทิตย์สว่างในใจของฉัน รุ่นพี่สร้างไว้ได้ดีแค่ไหน แต่ฉันก็จะสร้างสิ่งใหม่ ให้ดียิ่งกว่าด้วยโชว์ที่สะดุดตาและได้ชื่อว่าเป็นโชว์ของฉันเอง บางทีต้องหยุดพักพอร่างกายรับไม่ไหว วันที่ต้องจากใจจนแอบไปสะอื้นกี่ครั้งไปโรงเรียนอยู่แล้วซ้อมก็ยังต้องไปภาระในจิตใจเริ่มจะหนักเกินไปทุกๆวันแล้วจู่ๆเสียงก้องในใจอังกอร์จากใครกำลังเรียกฉัน ความฝันเริ่มจากหยาดเหงื่อและน้ำตา เหมือนยิ้มจากดอกไม้ที่งดงามยามที่ฝนซาที่บานไม่โรยราเพราะมีวันนี้ด้วยความพยายาม ความฝันนั้นเป็นบ่อเกิดแห่งน้ำตา ที่ไม่เคยจะยอมแพ้ต่อเพศภัยลมฝนกระหน่ำและคำวิงวอนทุกอย่างจะส่งให้บนฟ้าได้รับรู้ เต้นกันสุดชีวิตทุ่มเทลงไป ร้องกันสุดชีวิตสื่อด้วยหัวใจ เพราะรักจริงใช่ไหมจงอย่าลืมมันใส่ลงไปทุกอย่างมีแรงเท่าไรโอ้ความฝันต้อง เกิดหยาดเหงื่อจึงได้มา ใช้เวลาและค่อยเป็นค่อยไป ดอกไม้จึงบานคำว่าพยายาม ไม่เคยทำร้ายสักคนที่ตั้งใจ ความฝันเท่ากับหยาดเหงื่อรินรดไป เพื่อให้เราเมล็ดพันธุ์นั้นเติบโตและสูงใหญ่ และคงต้องมีสักวันจะได้ดังใจสมปรารถนา
สวัสดีนะคะมิตรรักแฟนเคมีทุกท่านนะคะ หลังจากที่ไม่ได้เจอกันมาในช่องทางสตรีมมิ่งนานพอสมควรนะคะ ก็คือรู้สึกว่าเราเจอกัน ท้ายสุด ก็คือตั้งแต่ตอนนู่นตอนก่อนสอบ A level ถูกไหมคะก็อันดับแรกก็ต้องขอแสดงความยินดีนะคะสำหรับ น้องๆที่ ประกาศคะแนนแล้วนะคะได้ที่เรียนแล้วนะคะแต่ว่าใครที่ ยังกำลังอยู่ในจุดที่แบบยังไม่สามารถข้ามไปได้นะคะยังไงขออวยพรนะคะให้ได้ตามที่ฝันนะคะให้ได้ตามที่หวังนะคะอันนี้วันนี้ TTA จะมานะคะชี้แจงเกี่ยวกับ Line Up นะคะของเทอม1นะคะของเทอม1ว่าในคอร์สเทอม1นะคะจะมีการเปิดสอนอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะซึ่งอันนี้จะรวมทั้งในส่วนทั้ง onsite แล้วก็ออนไลน์ด้วยทำไมต้องมาแจ้ง Line Up เพราะว่ากติกาการจองเรียนมันจะไม่เหมือนเดิมมันจะไม่เหมือนเดิมก็คือมันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปนิดหน่อยนะคะเดี๋ยวเรามาดูว่าในรายละเอียดนั้นจุดไหนนะคะที่จะมีการเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมบ้างนะคะ เราดูนะคะว่าเทอมหน้าของทาง ChemJudnuk นะคะจะเปิดสอนอะไรบ้างนะคะหลักๆเลยก็คือยังเน้นที่เคมีอยู่นะคะยังเน้นที่เคมีอยู่เพราะว่า TTA ยังแบบว่าไม่ได้แบบโอ้โหว้าวซ่าเก่งทุกวิชาขนาดนั้นนะคะเคมีได้ก็บุญแล้วนะคะ ดังนั้นเรามาดู line up นะคะของเคมีจาก ChemJudnuk ในเทอม1นะคะเทอมหน้าจะมีนะคะเปิดสอนนะคะเนื้อหาอะไรบ้างนะคะเรามาดูกัน แน่นอน เทอมหน้านะคะสำหรับน้องๆม.3 ขึ้นม.4 นะคะก็จะมี part ของม.4 ซึ่งม.4 ก็คือจะมีอยู่3เรื่องนะคะ3เรื่องที่เรียนในเทอมที่1ก็จะมีนะคะบทแรกนะคะก็คือจะเป็นความปลอดภัยแล้วก็ทักษะในห้องปฏิบัติการอันนี้เราเรียนเกี่ยวกับอะไรบ้างนะคะบทแรกนี้ก็จะมีการเรียนเรื่องฉลากและความปลอดภัยนะคะว่าเวลาเราอ่านฉลากของสารเคมีมันจะมีการบอกข้อมูลนะคะบอกอันตรายแล้วก็บอกข้อมูลนะคะการใช้แบบไหนที่มันจะปลอดภัยนะคะหลักการใช้ห้องปฏิบัติการเบื้องต้นอันนี้เน้นในเชิงทฤษฎีนะคะเพราะว่า TTA ไม่สามารถที่จะเนรมิตห้องปฏิบัติการได้นะคะเนื่องจากเราเป็นการเรียนติวเสริมนะคะติวเสริมดังนั้นส่วนใหญ่จะเน้นไปทางเนื้อหานะคะแล้วก็จะให้เราทำความรู้จักอุปกรณ์พื้นฐานในห้องปฏิบัติการนะคะแม้ว่าอาจจะไม่ค่อยได้ทำแลบที่โรงเรียนแต่ แต่ว่าเราก็ควรจะต้องทำความรู้จักอุปกรณ์บางชิ้นไปบ้างนะ แล้วก็จะมีการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ โดยอาจจะมีการยก setting สถานการณ์เป็นโจทย์มานะคะว่าโจทย์แบบนี้นะคะ ถ้าเราจะต้องการวิเคราะห์นะคะ ความเที่ยงตรงความแม่นยำนะคะ แบบไหนต้องดูอย่างไรนะคะ เกี่ยวกับหน่วยแล้วก็เลขนัยสำคัญด้วยนะคะ อันนี้ก็คือบทแรก บทแรกเนื้อหาจะไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ ส่วนใหญ่มันจะเริ่มหนักในบทที่ 2 กับบทที่ 3 บทที่ 2 ของม.4 ก็คือจะเป็นทฤษฎีอะตอมนะคะ แล้วก็สมบัติของธาตุตามตารางธาตุนะคะ เราก็จะเรียนนะคะทฤษฎีอะตอมทั้งหมด 5 ทฤษฎีนะคะ ของดอลตัน ทอมสัน รัสฟอร์ด นีลส์โบ แล้วก็เออร์วิง ชโรดิงเจอร์ หรือกลุ่มหมอกนั่นเองนะคะนี่มันก็จะมีนะคะ แต่ละยุคนะคะ ก็จะต้องมีการเรียนในส่วนของ section รายละเอียดนะคะว่า ในดอลตันเจออะไร ของทอมสันได้ข้อสรุปอะไร แล้วก็ของรัตฟอร์ดมีความรู้อะไรที่เกี่ยวข้องกับรัตฟอร์ดหรือไม่นะคะอนุภาคมูลฐานโปรตอนนิวตรอนอิเล็กตรอนสัญลักษณ์นิวเคลียร์อะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นของนิสโบก็จะต้องเรียนเกี่ยวกับสเปกตรัมนะคะ การเกิดนะคะสเปกตรัมการเกิดค่าพลังงานไอออไนเซชันต่างๆนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นของเออร์วิง ชโรดิงเจอร์มันก็จะต้องต่อเนื่องไปที่การจัดอิเล็กตรอนต่างๆนะคะ แล้วก็ถ้าในกรณีนะคะ ตารางธาตุก็จะต้องดูคุณสมบัตินะคะของธาตุตามตารางธาตุว่า ธาตุนี้มีคุณสมบัติแบบไหน การจะพิจารณาขนาดของอะตอมขนาดของไอออนจะดูอย่างไรนะคะ ค่าพลังงานต่างๆนะคะ ตามตารางธาตุหมู่คาบจะดูอย่างไรนะลูก มันก็จะมีตั้งแต่เริ่มวิวัฒนาการเลย แต่ละ ยุคนะมีการจัดตารางธาตุโดยใช้เกณฑ์อะไร แล้วก็สมบัติต่างๆนะคะ เราใช้อะไรบ้างนะคะที่จะมาเปรียบเทียบ อาจจะเป็นเรื่องเลขออกซิเดชันอาจจะเป็นเรื่องขนาดนะคะ อาจจะเป็นค่าตระกูล E ต่างๆ เหล่านี้นะคะ ก็คือจะอยู่ใน part เดียวกับบทเรื่องอะตอมนะคะ แล้วก็จะเป็นสมบัติของธาตุนะคะ สมบัติของธาตุตามหมู่ มันก็จะมีหมู่ 1 หมู่2นะคะที่จะเรียนหลักๆ หมู่ 1 หมู่ 2 หมู่ 7 หมู่ 8 นะคะ แล้วก็จะมีกลุ่มโลหะ transition นะคะ แล้วก็จะเป็นพวกธาตุกัมมันตรังสี อันนี้ก็จะอยู่ในบทที่ 2 ก็คือเรื่องอะตอมแล้วก็ตารางธาตุนะคะ ส่วนบทที่ 3 ของม.4 นะคะ บทที่ 3 ของม.4 ก็คือจะเป็น bonding หรือพันธะเคมี ซึ่งพันธะเคมีนะคะ มันก็จะมีตั้งแต่พันธะไอออนิก เราจะดูตั้งแต่กระบวนการเกิดนะคะ สมบัติการอ่านชื่อนะคะ การเขียนสูตรนะคะ กระบวนการละลายน้ำนะคะ การเอาสารมาผสมกัน แล้วก็พวกสมการไอออนิก อันถัดมามีไอออนิกแล้วก็จะต้องมีโคเวเลนต์นะคะ มันก็จะเรียนคล้ายๆกันกับของไอออนิกลูก มีนะคะ พิจารณาสมบัติ พิจารณาการเขียนสูตรแบบจุดการอ่านชื่อนะคะ แล้วก็จะมีการต่อเนื่องไปที่พลังงานพันธะความยาวพันธะนะคะ รูปร่างโมเลกุล อันนี้ประมาทไม่ได้นะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยบางคนตกม้าตายเรื่องรูปร่างโมเลกุลนะคะ รูปร่างโมเลกุลขนาดของมุมนะคะ ต่อเนื่องไปที่สภาพขั้วนะคะ แล้วก็แรงระหว่างโมเลกุล อันนี้ก็คือจะเป็นใน part ของพันธะเคมีนะคะ อันนี้ม.4 มี 3 บทนะคะม.4 มี 3 บท มีนะคะพื้นฐานการใช้ห้องปฏิบัติการ อะตอมตารางธาตุ แล้วก็พันธะเคมี 3 เรื่องในเทอม1นะ3เรื่องในเทอม1 แล้วก็นะคะถ้าเป็นของม.5 ม.5 ก็3เรื่องเหมือนกันนะคะม.5 ก็3เรื่องเหมือนกันม.5 เทอมนี้เรียนเรื่องอะไรบ้างนะคะม.5 เทอมนี้เรื่องแรกก็คือจะเป็นแก๊สแล้วก็ทฤษฎีจลน์ของแก๊สนะคะซึ่งเราก็จะต้องเรียนกฎต่างๆของแก๊สว่ามันมีกฎอะไรบ้างของบอยของชาลเกลุสแซกกฎรวมก๊าซนะคะกฎก๊าซอุดมคตินะคะกฎความดันย่อยอะไรก็ว่ากันไปนะคะอันนี้ก็คือจะเป็นกฎของก๊าซนะคะที่จะต้องอยู่ในเรื่องนี้นะคะ แล้วก็นะคะมันก็จะมี ต่อเนื่อง ซึ่งอาจจะไม่ได้แบบเกี่ยวข้องกับเรื่องความดันปริมาตรแล้วก็อุณหภูมิโดยตรงแต่มันก็จะเป็นเรื่องกฎนะคะความดันย่อยของดอลตันแล้วก็กฎการแพร่ของเกรแฮมนะคะอันนี้ก็คืออยู่ใน part ของก๊าซนะคะ บทที่2นะคะบทที่2ของนะคะม.5 ก็คือจะเป็นเรื่องอัตรานะคะอัตราการเกิดปฏิกิริยานะคะเราก็จะมาดูในแง่ของความหมายนะคะอัตราดูอย่างไรวัดอย่างไรนะคะแล้วก็จะมีทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องอัตรานะคะว่าเวลาจะเกิดอัตราเนี่ยเราจะต้องพิจารณาอะไรบ้างทฤษฎีอะไรที่เกี่ยวข้องบ้างนะคะ แล้วก็มันจะมีกราฟของอัตราการเกิดปฏิกิริยาแล้วก็ปัจจัยนะคะที่มีผลต่อค่าอัตราอันนี้ก็จะเป็นบทที่2นะคะ ส่วนบทที่3นะคะบทที่3ของม.5 ก็คือจะเป็นเรื่องสมดุลเคมีนะคะสมดุลก็จะมีตั้งแต่วิธีการพิจารณานะคะว่าแบบไหนที่จะเรียกว่าสมดุลเคมีและก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับค่า KC ก็คือค่าคงที่สมดุลนะคะซึ่งก็จะมี KC KP KHP นะคะแล้วมันก็จะมีโจทย์นะคะที่เกี่ยวข้องกับค่า KC ด้วยว่าถ้ามีการเปลี่ยนแปลงสัมประสิทธิ์จะคิดค่า KC อย่างไรนะคะถ้ามีการใส่ปริมาณสารตั้งต้นเป็นเท่านี้เกิดการทำปฏิกิริยาไปเท่านี้ตอนจบเหลือเท่านี้จะเป็นค่า KC หรือค่าคงที่ของปฏิกิริยาเป็นอย่างไรแล้วก็จะมีเรื่องการรบกวนสมดุลด้วยนะคะของม.5 ก็จะมี3บทมีก๊าซนะคะมีอัตราแล้วก็มีสมดุลนะคะ3เรื่อง ในขณะที่ part ม.6 นะคะ part เนื้อหาม.6 เทอมนี้ม.6 จะเรียนน้อยหน่อยก็จะมีอยู่2เรื่องแต่ว่าเป็น2เรื่องที่ก้อนใหญ่ก้อนโตมากนะคะอันแรกก็คือเคมีอินทรีย์โอ้โหอันนี้ก้อนใหญ่มากนะเคมีอินทรีย์แล้วก็สารประกอบของธาตุคาร์บอนนะคะ ซึ่งเคมีอินทรีย์กับสารประกอบของธาตุคาร์บอนขออภัยค่ะ
ตุ๊กตาไม้
อยู่ดีๆมีเสียงแทรกสักครู่นะคะ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
หรือรูปปั้น ผมก็โอ้โหจริง
ขออภัยขออภัย
ต้นไม้นะเนี่ยเรียกว่ามีลองมาแล้วนะตอนนั้น
ลืมปิดอุปกรณ์นะคะ
ที่ถูกรูป
มีเสียงแทรกต้องขออภัยนะคะน้องๆทางบ้านที่กำลังรับฟังอยู่ด้วย อันนี้บทแรกนะคะจะเป็นเคมีอินทรีย์แล้วก็สารประกอบของธาตุคาร์บอนซึ่งเราก็จะเรียนเกี่ยวกับสูตรโครงสร้างนะคะไม่ว่าจะเป็นสูตรโครงสร้างแบบลิวอิสสูตรโครงสร้างแบบย่อสูตรโครงสร้างแบบเส้นและมุมนะคะการพิจารณาหมู่ฟังก์ชันนะคะของสารอินทรีย์อย่างในโครงสร้างโมเลกุลอันใหญ่ๆโตๆนี้นะคะถ้าเราจะทำการวิเคราะห์นะคะ functional group ที่สามารถเจอได้นี้มี functional group อะไรบ้างเป็นสารประเภทไหนบ้างนะคะ แล้วก็จะมีการอ่านชื่อ การอ่านชื่อนี่ม่วนมากเลยนะคะ การอ่านชื่อสารประกอบอินทรีย์ ซึ่งอันนี้นะคะก็จะใช้เวลาในการเรียนนานนิดนึง เพราะว่ามันมีสารประกอบหลายกลุ่มนะคะ ก็จะเป็นไอโซเมอร์นะคะ สมบัติของสารอินทรีย์ และสุดท้ายก็คือจะเป็นเรื่องการเกิดปฏิกิริยา คือมันเป็นบทใหญ่นะคะสำหรับเรื่องนะคะเคมีอินทรีย์ ดังนั้นอันเนี้ยแลดูเหมือนมี2บท แต่มันเป็นบทที่ค่อนข้างใหญ่พอสมควร ในขณะที่นะคะเรื่องที่2นะคะของม.6 ก็คือเรื่องโพลิเมอร์นะคะโพลิเมอร์เราก็จะดูตั้งแต่วิธีการพิจารณานะคะโครงสร้างของโพลิเมอร์แล้วก็โมโนเมอร์ การวิเคราะห์นะคะประเภทของโพลิเมอร์ว่าอันไหนเป็นโคโพลิเมอร์อันไหนเป็นนะคะโฮโมโพลิเมอร์ดูอย่างไรนะคะ แล้วก็วิเคราะห์จากแหล่งที่มานะคะ วิเคราะห์จากปฏิกิริยาที่เกิดนะคะ แล้วก็วิเคราะห์จากหน่วยโมโนเมอร์นะคะว่าถ้าหน้าตาเหมือนกันต้องเป็นแบบไหน ถ้าหน้าตาต่างกันต้องเป็นแบบไหนนะคะ แล้วก็จะดูประโยชน์และการใช้งานของโพลิเมอร์ตัวเด่นๆ ตัวที่เป็นเซเลบตัวที่เจอบ่อยอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นเรื่องที่2 อันนี้ในของม.6 มันจะมีเรื่องที่เข้ามาแทรก แต่ว่าจริงๆอ่ะลงได้ทุกสายชั้นเลยลูกไม่จำเป็นต้องเป็นม.6 นะคะ นั่นก็คือตะลุยโจทย์นะคะ ตะลุยโจทย์นี่ก็คือจะเป็นคอร์สที่ทำข้อสอบนะคะ เน้นทำข้อสอบเลย เน้นทำข้อสอบแยกตามบท แยกตามบทก็คือเป็นบทที่เรียนในม.4 ม.5 ม.6 นะคะ แยกเป็นโจทย์ทั้งที่เป็นนะคะอัตนัยแล้วก็ปรนัยด้วย ไม่ว่าจะเป็นโจทย์ใน part ม.4 ก็จะมีนะคะอยู่ทั้งหมด 4 บทนะคะ มีพื้นฐานการใช้ห้องปฏิบัติการ มีอะตอมตารางธาตุ มีพันธะ แล้วก็มีปริมาณสารสัมพันธ์ ซึ่งปริมาณสารสัมพันธ์จะเป็นของเทอม2นะคะ แล้วถ้าเป็นม.5 นะคะม.5 จะมีอยู่ทั้งหมด 5 เรื่องนะคะม.5 เทอมต้นนะคะ ก็คือจะมีอยู่ 3 เรื่อง ก็คือจะมีแก๊สอัตราสมดุล และในขณะที่อีก 2 เรื่องจะอยู่เทอม2นะคะ นั่นก็คือกรดเบสแล้วก็ไฟฟ้าเคมี ในขณะที่ม.6 จะมีอยู่ 2 เรื่องนะคะ นั่นก็คือเคมีอินทรีย์แล้วก็โพลิเมอร์ ดังนั้นโจทย์ที่เอามาส่วนใหญ่จะพยายามอิงใกล้เคียงกับตัวข้อสอบสนามนอกที่เราจะต้องไปสอบ มาอาจจะคล้ายของ NETSAT บ้าง บางครั้งอาจจะคล้ายของ A-Level บ้าง ส่วนใหญ่ครูจะพยายามเน้นให้มันเป็นข้อสอบ A-Level นะคะ เพราะว่ามันน่าจะครอบคลุมนะคะ เวลาที่เราไปสอบมากกว่านะคะ มีทั้ง2แบบเลย ทั้งแบบที่เลือกคำตอบก็คือปรนัย แล้วก็มีทั้งแบบที่ต้องตอบเติมคำก็คืออัตนัย เพราะว่าตอนนี้ข้อสอบ A-Level มีทั้ง2 part ก็คือทั้งอัตนัยแล้วก็ปรนัย ถูกไหมฮะ อันนี้ก็คือจะเป็น line up หลักๆที่จะเปิดสอนสำหรับเทอมหน้านะคะ มีเนื้อหาเคมีม.4 มีเนื้อหาเคมีม.5 มีเนื้อหาเคมีม.6 แล้วก็มีคอร์สตะลุยโจทย์ ถ้านักเรียนคนใดสนใจหรือน้องๆคนไหนสนใจเนื้อหาที่นอกเหนือจากนี้นะลูก สามารถ connection แล้วก็แจ้งรายละเอียดว่าหนูอยากเรียนเฉพาะเรื่องนี้ หรือหนูอยากเรียน part แบบนี้เนี่ย สามารถติดต่อสอบถามได้ คำถามคือแล้วถ้าอยากลงเรียน จะทำอย่างไรนะคะ เงื่อนไขการสมัครเรียนฟังนะคะ เทอมนี้จะไม่เหมือนเทอมที่ผ่านมา ซึ่งก่อนหน้านี้คือมันมีปัญหาเยอะมากในเรื่องของตารางเรียน เพราะอะไร จัดแบบนี้มันก็จะชนหลายที่อ้าวชนตรงนี้บ้างชนตรงนั้นบ้างเวลามันไม่ลงตัวเลยดังนั้นนะคะใช้กระบวนการแบบ up to you เลย TTA ให้แบบ up to you เลยนะคะเราเรียนแบบที่เราสะดวกคราวนี้เราเรียนแบบที่เราสะดวกต้องเป็นการสะดวก2คนพร้อมกันก็คือสะดวก TTA ด้วยแล้วก็สะดวกเราด้วยดังนั้นนะคะเงื่อนไขในการสมัครเรียนคือ อันแรกคือจับกลุ่มมาแล้วมาขอเปิดกลุ่มนะคะจับกลุ่มมามาขอเปิดกลุ่มตามเนื้อหาที่ TTA ได้แจ้ง line up ไปนะคะเนื้อหาหลักหรืออาจจะเป็นเซตเนื้อหามาว่าอยากเรียนเรื่องนี้ให้จับกลุ่มมาอย่างน้อยกลุ่มละ5คนนะคะแล้วก็มาขอจองเวลาเรียนนะคะมาขอจองเวลาเรียนซึ่ง TTA จะให้โควต้านะคะ ต่อกลุ่มนะคะต่อกลุ่มต่อคอร์สนะคะจะเป็นสัปดาห์ละ3ชั่วโมง สัปดาห์ละ3ชั่วโมงนะคะซึ่งสัปดาห์ละ3ชั่วโมงนี้แยกออกเป็น2กรณีก็คือเราอาจจะเรียนวันเดียวก็ได้แล้วเรียน3ชั่วโมงรวดหรือเราอาจจะเรียน2วันและเป็นวันละชั่วโมงครึ่งก็ได้มันจะได้ไม่มีปัญหาเพราะว่า ถ้าจัดตารางอิงโอ้ TTA ต้องอิงหลายที่มากเลยอิงไปอิงมาปวดหัวมากแม่ดังนั้นนะคะให้เราไปจับกลุ่มมานะคะจับกลุ่มนะคะแล้วก็พยายามเช็คตารางเรียนของตัวเองว่าเราไม่ชนที่ไหนแล้ว แล้วก็จับกลุ่มมาจองเวลาเรียนแล้วถ้าสมมุติว่าบังเอิญนะคะบังเอิญมี2กลุ่มที่หมายเวลาเดียวกัน TTA จะเลือกกลุ่มที่จ่ายมัดจำได้ครบ5คนก่อน ต้องขออภัยนะคะถ้ากลุ่มไหนสามารถจับกลุ่มแล้วมาจองเวลาได้เร็วกว่านะคะมาจองเวลาได้เร็วกว่า5คนก่อนแล้วก็มัดจำได้5คนก่อนนะคะก็คือจะมีมัดจำขั้นต่ำนะคะคนละ500บาทซึ่งค่าคอร์สแต่ละคอร์สมันอาจจะมีความแตกต่างกันไปเดี๋ยวจะต้องดูในรายละเอียดเรื่องค่าเรียนนะคะแต่ว่าถ้ามี2กลุ่มนะคะซึ่งจองเวลาช่วงเดียวกันกลุ่มไหนจ่ายมัดจำได้ครบก่อนกลุ่มนั้นจะเป็นเจ้าของเวลาเรียนซึ่งเวลาเรียนที่ให้จองนะคะ ถ้าเป็นช่วงวันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์นะคะก็คือจะมีช่วงเย็นกับช่วงค่ำถ้าช่วงเย็นก็คือ 16 นาฬิกาคือ 4 โมงครึ่งนะคะจนกระทั่งถึง 18 นาฬิกาคือ 6 โมง เราสามารถลงช่วงเย็น2วันก็ได้หรือลงควบเย็นกับค่ำก็ได้ คือเย็นวันหนึ่งแล้วค่ำวันหนึ่งก็ได้ยังไงก็ได้นะคะมี2ล็อกให้เลือกนะคะก็คือล็อกแรกช่วงเย็น 16 นาฬิกานะคะถึง 18 นาฬิกาล็อกที่2นะคะ 18 นาฬิกา30 นาทีก็คือ 6 โมงครึ่งนะคะจนกระทั่งถึง 2 ทุ่ม ซึ่งนะคะ แต่ละล็อกมันจะเป็นชั่วโมงครึ่งดังนั้นเราอาจจะเรียนรันยาว1วันเป็น3ชั่วโมงก็ได้หรือเราอาจจะเลือก2วันให้มันเป็นวันละชั่วโมงครึ่งรวมกันเป็น3ชั่วโมง ดังนั้นนะคะ1คอร์สเนี่ยก็ต้องสามารถจองเวลาได้3ชั่วโมงต่อ1สัปดาห์อันนี้คือของวันธรรมดาแต่ถ้าในกรณีเป็นวันเสาร์อาทิตย์นะคะถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์ เสาร์อาทิตย์ก็จะมีช่วงเช้านะคะเป็นช่วงเวลา 9 โมงถึงเที่ยง อันนี้ถ้าเป็นช่วงเสาร์อาทิตย์เป็นบังคับนะคะ บังคับแอบมีการ strict นิดนึงก็คือบังคับ 3 ชั่วโมง บังคับ 3 ชั่วโมงเช้า บังคับ 3 ชั่วโมงบ่าย แล้วก็มันจะมีช่วงเย็นช่วงค่ำเพราะว่าเผื่อใครติดเรียนช่วงกลางวัน หรืออาจจะร้อนนะคะ ก็สามารถมาช่วงค่ำได้ก็คือช่วง 4 โมงครึ่งนะคะจนกระทั่งถึงทุ่มครึ่งก็ได้ อันนี้ก็คือถ้าเป็นช่วงเสาร์อาทิตย์ ถ้าสมมุติว่ามันติดปัญหาจริง ๆนะคะ ไม่สามารถลง 3 ชั่วโมงได้เพราะว่าอาจจะเหนื่อยหรืออาจจะอะไรก็คือสามารถพูดคุยนะคะ แล้วก็ ดิวกัน ตกลงกันว่าระหว่างเรากับครูนะคะว่าอันไหนเราจะสะดวกและอันไหนครูจะสะดวกนะคะก็คือทำยังไงได้ให้ได้เซตเวลา 3 ชั่วโมงต่อ 1 สัปดาห์นะคะ3ชั่วโมงต่อ 1 สัปดาห์ เราจะเรียนยาวนะคะ ตั้งแต่เปิดเทอมนะคะก็คือเราเริ่มเรียนแต่ละกลุ่มอาจจะเริ่มเรียนไม่เท่ากันนะคะ กลุ่มไหนพร้อมสามารถเริ่มเรียนได้เลย เพราะว่าโรงเรียนโดยส่วนใหญ่จะเปิด 16 พฤษภาถูกไหมคะดังนั้นสัปดาห์ถัดไปทีมไหนพร้อมก่อน ทีมนั้นจะได้เริ่มเรียนก่อนนะคะอย่างที่ TTA บอกนะคะ หลักๆก็คือจะมีเนื้อหาม 4 เทอม1ม 5 เทอม1ม 6 เทอม1 แล้วก็มีตะลุยโจทย์สำหรับใครนะคะที่พลาดการลงนะคะคอร์สติวโจทย์สอวนตอนซัมเมอร์ไป ถ้าอยากลงก็ยังสามารถนะคะแทรกเวลาลงได้ ดังนั้นอย่างที่ TA บอกไปนะคะว่าถ้าจะลงนะคะกติกาก็คือ ต้องเป็นการจับกลุ่มมานะคะจับกลุ่มมาอย่างน้อยกลุ่มละ 5 คน TTA จะเปิดกลุ่มให้นะคะจับกลุ่มมากลุ่มละ 5 คนแล้วก็จองเวลาเรียนให้ได้ 3 ชั่วโมงต่อ 1 สัปดาห์ ซึ่งจะเรียนวันเดียว 3 ชั่วโมงก็ได้ หรือจะเรียน 2 วัน แล้ววันละชั่วโมงครึ่งก็ได้ มีช่วงเย็นแล้วก็มีช่วงค่ำนะคะส่วนถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์มีให้ทั้งวันเลยนะมีให้ทั้งวันเลยอันนี้อัตราค่าเรียนนะคะอัตราค่าเรียนถ้าเป็นคอร์สเนื้อหา ถ้าเป็นคอร์สเนื้อหานะคะจะราคาเท่ากันหมดนะคะก็คือ 3,000 บาทต่อ 1 คนนะคะ3,000 บาทต่อ 1 คน เรียนยาวตลอดทั้งเทอมนะคะมีทั้งในส่วนเอกสารที่เป็น paper ให้แล้วก็ไฟล์ PDF แล้วก็มีคลิปวิดีโอย้อนหลังให้ดูด้วยนะคะสำหรับในกลุ่ม เผื่อวันไหนเราไม่สะดวกมา วันไหนเรามาสายสามารถดูคลิปย้อนหลังได้นะคะ จะมีนะคะตะลุยโจทย์ที่ราคาแตกต่างไปจากเพื่อนหน่อย ตะลุยโจทย์จะเป็น 3,500 บาทต่อ 1 คน สมมุติว่า ใคร ที่เรียน 2 คอร์ส เรียน 2 คอร์ส คือถ้าเป็นเนื้อหา 2 คอร์ส ดูนะคะ ถ้าเป็นเนื้อหา 2 คอร์ส เนื้อหา 2 คอร์ส สมมุติว่ารู้สึก เอ๊ะม.4 มันพลาดไปแล้วมันไม่เข้าใจเนื้อหา อยากจะเรียนซ้ำนะคะอยากจะเรียนซ้ำแต่ตอนนี้เราอยู่ม.6 แล้ว แต่อยากเรียนเนื้อหาม.4 นะคะ ซ้ำก็คือจะ ลดค่าเรียนเหลือเพียง 5,500 บาท จะเหลือเพียง 5,500 บาทนะคะแต่ถ้าสมมุติว่า ใครลงนะคะใครลงในส่วนของนะคะ เนื้อหาแล้วก็พ่วงตะลุยโจทย์ ก็จะเหลือนะคะ 6,000 บาท เราดูนะคะ มันจะมีอยู่ 2 อันที่มันจะพ่วงกันนะคะ มันจะมีอยู่ 2 อันที่พ่วงกัน ถ้าสมมุติว่าเป็นเนื้อหา 2 ตัวนะคะ ถ้าเนื้อหานะคะ ถ้าเนื้อหา เช่นม.4 กับม.5 เราอยากลง 2 ตัวนะคะ เผื่อเป็นพี่ม.5 ที่ขึ้นไปแล้ว ลืมเนื้อหาม.4 อยากเรียนซ้ำถูกไหมคะ ก็คือรวมเข้าไป ราคาปกติมันจะต้องเป็น 6,000 นะคะ จะลดเหลือ 5,500 บาทนะคะ แต่ถ้าใครนะคะ เอาเนื้อหามาพ่วงกับตะลุยโจทย์ เช่น สมมติว่าม.6 เรียนเนื้อหาด้วย แล้วอยากเรียนตะลุยโจทย์ด้วย พอรวมกันแล้วปกติ 6,500 บาท ก็จะเหลือนะคะ 5,500 บาทนะคะ เหลือ 6,000 บาทลูกขออภัย เหลือ 6,000 บาทนะคะ ดังนั้น ใครนะคะสนใจที่จะเรียนคอร์สไหนสามารถจับกลุ่มแล้วก็จองเวลาเรียนได้เลยตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะ ทีมไหนที่จองเวลาได้ก่อน TTA ก็คือจะ mark เวลาไว้ ทีมที่มาทีหลังก็จะได้มาเช็คว่าเวลาช่วงนี้ไม่ว่างแล้วนะคะ ดังนั้นใครจับกลุ่มได้ 5 คนก่อน แล้วก็ชำระมัดจำ5 คนก่อนนะคะ เวลาช่วงนั้นจะเป็นของกลุ่มนั้น แล้วถ้ามีเพื่อนมาบวกนะคะ เพื่อนอาจจะต้องแทรกตัวลงไปตามกลุ่มที่เราเปิดก่อน เพราะว่าถ้าม.4 มานะคะ มีกลุ่มตั้งต้น 5 คน กลุ่มที่เหลือหรือคนที่เหลือที่จะมาสมัครทีหลังต้องอ้างอิงเวลาตาม 5 คนที่เขาเปิดก่อน ยกเว้นเสียแต่ว่ามันจะยังมีเวลาเหลือที่ยังไม่มีคนจองนะฮะ ดังนั้นเทอมนี้จะไม่ได้ fix ตารางนะลูก เพราะว่าเดี๋ยวมันเป็นปัญหา fix แล้วมันจะมีการชนกันหลายที่เกิดขึ้น ดังนั้นใช้แบบ up to you และ up to ครูเลยนะฮะ ก็คือเราสะดวกครูสะดวกแล้วก็จอยกันนะฮะ แล้วก็จะมาจอยกัน ซึ่งนะคะใครที่สนใจนะคะสามารถ inbox เข้ามาสอบถามหรือติดต่อสอบถามนะคะในเพจ Facebook ของ TTA ได้เลยนะคะ เพราะว่าอีกแป๊บเดียวโรงเรียนก็จะเปิดแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้วันนี้วันที่ 30 แล้วถูกไหมฮะ เหลืออีกประมาณ 15 วันโรงเรียนจะเปิดแล้ว คอร์สซัมเมอร์หลาย ๆ ที่ก็คือเริ่มปิดไปแล้ว ของ TTA ก็เริ่มปิดแล้วนะคะ ก็จะมีบางคอร์สที่ยังเหลืออยู่ เช่นคอร์สสวนยังสอบไม่เสร็จนะคะดังนั้นใครสนใจรายละเอียดตรงส่วนไหนนะคะ สามารถสอบถามได้เพิ่มเติมเลยที่ inbox นะคะของ Facebook TTA ได้เลย ที่ ChemJudnuk นะคะ ChemJudnuk ยังไงนะคะ ใครสนใจอะไรก็เดี๋ยวเจอกันสำหรับเทอม1นะคะ ถ้ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมหรือรายละเอียดที่อยากรู้อะไรเพิ่มเติมนะคะ สามารถ inbox สอบถามได้เลยสำหรับนะคะ live stream แจ้ง line up นะคะแจ้ง line up เนื้อหาเทอม1นะคะ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ เดี๋ยวยังไงถ้ามีข่าวอะไรเดี๋ยว TTA จะอัปเดตตลอดนะคะ พยายามอัปเดตให้ทราบ สำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ หลาย ๆ ท่านที่เข้ามารับชมนะคะ หวังใจว่าเปิดเทอมนี้จะเจอกันนะจ๊ะ See ya.
เสียง